สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Flipsmile ครับ วันนี้ผมจะมารีวิว kendama ในรุ่นป๊อปนะครับ ก็ภายใต้แบรนด์ krom นั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวเป็นยังไงเรามาดูใกล้ๆกันเลยครับ โอเคครับสำหรับ kendama ของ krom นะครับ ก็ตัวนี้เนี่ยเป็นรุ่นป๊อปนะครับ โอเค ก็ผมได้เลือกเป็นสีเหลืองมานะครับ แล้วก็ ด้านข้างเนี่ยครับเขาจะมีเจาะรูให้เราเนี่ยสามารถเอานิ้วเข้าไปจับ เรียกว่าผิวของตัว kendama นะครับ ได้ก่อนที่จะซื้อสำหรับคนที่ไปเจอหน้าร้านนะครับ แต่ว่าเราคงหาหน้าร้านกันได้ยากนะครับ โอเค ก็ตัวนี้เนี่ยผมเลือกเป็นสีเหลืองมาแพ็กเกจก็เลยเป็นสีเหลืองด้วยนะครับ ซึ่งเขาจะมีหลากหลายสีเลย แล้วก็แต่ละสีเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปตามแพ็กเกจด้วยนั่นเอง โอเค เดี๋ยวเรามาแกะดูกันครับ โอเคครับ พอแกะออกมาแล้วนะครับ ในกล่องเนี่ยเราก็จะเจอ kendama นะครับ แล้วก็เป็นตัวใบสีเหลืองตัวนี้ ซึ่งในใบเนี่ยครับ เดี๋ยวเราแกะออกมา เขาก็จะมีสติกเกอร์นะครับ สติกเกอร์ แล้วก็ จะมีเป็นเชือกสำรองนะครับ ไว้อีกหนึ่งเส้นนั่นเอง โอเค แล้วก็ด้านในเนี่ยจะเป็นเรื่องของ basic นะครับในการเล่นต่างๆนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูที่ตัว kendama กัน มาเริ่มกันที่ตัวเคนก่อนเลยครับ ตัวเคนเนี่ยครับก็จะเป็นสติกเกอร์เงินเงินเงาเงานะครับ ก็จะเป็นโลโก้ krom นั่นเองนะครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่งเนี่ยไม่มีอะไรนะครับ แล้วก็ในส่วนของลูกทามะนะครับ ก็จะเป็นการสกรีนคำลงไปครับ ตรงสีขาวเนี่ยครับ เขาก็จะสกรีนเป็นแบรนด์เลยนะครับ ว่า krom แล้วก็จะเป็นแบบนี้ครับ รอบทั้งลูกทามะเลยนั่นเองครับ ก็ตัวทามะเนี่ยจะเป็นสีแบบ two-tone ก็คือมีเหลืองขาวนั่นเอง ซึ่ง ในรุ่นป๊อปเนี่ยครับ ทุกตัวเนี่ยจะเป็นสีแบบ two-tone กันหมดเลยครับ ข้อดีคือเวลาเราเล่น trick เนี่ยครับ สมมุติว่าลูกหมุนอยู่เนี่ยครับ เกิดเราต้องการที่จะเสียบเข้าไปให้ตรงเนี่ยครับ เราจะได้โฟกัสได้ง่ายขึ้น เราสามารถโฟกัสแต่สีขาวได้ครับ เพื่อให้รู้ว่าจังหวะไหนที่เราควรจะเสียบนั่นเองนะครับ ก็ เรียกว่าเป็นจุดหนึ่งที่ช่วยให้การเล่นเนี่ยง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็ในรุ่นป๊อปเนี่ยครับเขาก็ได้ออกแบบตัวเคนเนี่ยครับในเรื่องของถ้วยต่างๆ ด้านใหญ่ด้านเล็กเนี่ยครับได้ลึกแล้วก็กว้างกว่าในอีกหลาย ๆ รุ่นนะครับทำให้เวลาเราเล่นเนี่ย สามารถวางบอลได้ง่ายขึ้น รับได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็เหมาะสำหรับคนที่อยากฝึกตัวนี้เนี่ยก็ถือว่าเอามาฝึกได้เลยนะครับ เป็นตัวเริ่มต้นได้เลย นะครับ โอเค ก็ โดยรวมเคนดามะก็ประมาณนี้ครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวเราคงได้เห็นกันอีกนานเลยนะครับสำหรับตัวสีเหลืองเคนดามะตัวนี้นะครับ ครับก็จบไปแล้วสำหรับการรีวิว krom kendama นะครับก็ในรุ่นป๊อปนะครับซึ่งอย่างที่บอกครับเดี๋ยวเราจะได้เห็นตัวนี้เนี่ยอีกระยะยาวเลยนะครับเพราะว่าหลังจากนี้ผมจะทำคลิปสอนเคนดามะในการเล่นต่างๆนะครับก็จะใช้ตัวนี้เป็นตัวหลักในการสอนเลยนั่นเองนะครับแล้วก็สำหรับเคนดามะรุ่นป๊อปตัวนี้นะครับมีราคาอยู่ที่ประมาณ890 บาทนะครับก็ใครที่สนใจเนี่ยสามารถดูได้ที่ Fanpage Flipsmile เลยนะครับแต่ว่า อาจจะมีสีหรือว่ามีจำนวนไม่เยอะมากยังไงก็ลองทักเข้ามาดูก่อนนะครับแล้วก็อย่าลืมไปติดตามกันที่ Fanpage Flipsmile ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ